ครับวันนี้เคสนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ
อืม
นี่นะครับบรรยากาศสดๆในห้องผ่าตัดนะครับ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยครับ นี่นะครับ ให้ดูเลยครับบางคนบอกว่ารูปแต่งหรือเปล่า นี่ไม่ใช่รูปแต่งนะครับ นี่เป็น iPhone นะครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับผม อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวคุยกับคนไข้หน่อย
โอเค
อ่า เป็นไงบ้างครับผม อ่ะพี่
ก็សួរថាយ៉ាងម៉េចដែរ
อะไร
เออไม่เป็นไรค่ะสบายดี
สบายดีนะครับ
ของรีปะ
อ่าเดี๋ยวนึงโทรศัพท์ดังพอดีนะครับผม
ขอโทษขอโทษ
อ่าครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อนี่นะครับ ผมก็คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
วางเลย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 ถ่ายรูปมาเดี๋ยวนี้ให้น้อง
เขาเป็นคนกัมพูชานะครับโดยตรงเลยนะครับ
ดูอ่ะ อืม
ขออนุญาตปิดไมค์นะครับ อ่ะ พี่คุยกันหน่อยเผื่อคนกัมพูชาเขาดูอยู่
โอเค
โอ้โห หน้าสวยเลย ตึงแบบเปี้ยเลย อายุยี่สิบเก้านะครับ อ่ะพี่ลอง
เริ่มเดือนสิบแปดแล้วเนี่ย
พี่ทักทายเขาหน่อยว่าเป็นไงบ้าง ตื่นแล้วจำบ้านเลขที่ได้ไหม
อ่า อ่าសួស្តីจะไม่จำเลขផ្ទះបានអត់បានที่ไหน
បានតា
ห้องเบอร์ห้องได้ไหม
จำได้ทุกอย่างเหมือนเดิม
อืมจำได้เหมือนเดิม
นี่นะครับ
อ่าถือให้ไหม
นี่นี่อ่า นี่คือน้องเขานะครับ ตอนแรกนี่คือตาตกมาก ตกแบบตกเลยครับ
อืม
แบบหุ้นในตอนนี้บางคนที่ถืออยู่นะครับ ตกเลยครับเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็คือทำมาดึงหน้า Face-Lock นะครับ หลังทำเมื่อกี้เลย
ใช่
แล้วก็ผมสดสดๆเลยนี่คือ
มาสดๆร้อนๆเลย
ไม่ใช่รูปแต่งนะครับ นี่ครับ ดูเวลานะครับ นี่นะครับ มีนาฬิกาทุกอย่างอยู่ในตรงนี้ห้องเดิมนะครับ นี่นะครับ
โอเคซื้อไหม
อ่า นี่นะครับ
โอเค
แต่น้องเขาจะพูดไม่รู้เรื่องหน่อยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนกัมพูชา
ใช่เพิ่งตื่น ใช่ใช่เขาไม่รู้เลย
แล้วก็เพิ่งตื่นด้วย
ใช่
ถ้าคนเพิ่งตื่นแล้วเป็นคนต่างชาติเนี่ย เราผมนี่คุยไม่รู้เรื่องหนักเลย
ใช่
คราวนี้เรามีล่ามมาช่วยแปลนะครับ
โอเคค่ะ
อ่าอ่า
สวัสดีค่ะ
อ่า พี่ช่วยช่วยแปลหน่อย
จ้า
อ่า คุยกับเขาหน่อย ชวนชวนคุยหน่อย เวลาตื่นมาเขาต้องคุยอะไรกัน คนกัมพูชา
เอ่อ មិនដែរ
อะไร
អឺអឺស្រស់ថ្លាเนาะអត់មានងុយគេងុយអីទេเนาะ
អត់ទេ
โอเคสบายดีไม่ไม่งงไม่ไม่เจ็บไม่ปวดเลยអត់ ឈឺទេเนาะ
เขาว่าเขาว่าไงพี่ อืม
អត់ទេ
อ่าไม่เจ็บค่ะแล้วก็ไม่บวมด้วย
อ่า เห็น เห็นหน้าตัวเองยัง
ឃើញមុខខ្លួនឯងទេ
នៅ
อ่ายังไม่เห็นค่ะเดี๋ยวเอากระจกให้อ่า
ยังไม่เห็นหน้าตัวเองด้วย
មិនមើល
กระจก
นี่
ក៏បានដែរ
กระจก
อ่ะ
อ่า
មើលកញ្ចក់តិចមកអូខេឃើញអត់
អឺ
อืมពេញចិត្តទេโอเค
นี่
ชอบมากค่ะ
เนื้อ
สัตว์
นี่ อันนี้คือรูปถ่ายเนื้อเขานะครับพอดีผมขออนุญาตเอาให้ดูนิดนึงนะครับเพราะมีการผ่าตัดจริงๆ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วยังอยู่ในห้องเลย นี่ครับ ผมบอกพยาบาลอย่าเพิ่งเก็บนะครับ พยาบาลครับอย่าเพิ่งเก็บนะครับ นี่ครับ ชิ้นเนื้อนะครับ ที่ตัดออกไปแล้วก็มีการเก็บขึ้นมาใหม่นะครับ
โอ้ อือฮะ
โอ้โห นี่ครับ เพิ่งเสร็จจริงๆนะครับ
ค่ะ
อ่า นี่นะครับ คน คน ที่มาจาก
ยังไงฮะ กัมพูชา
กัมพูชานะครับบินตรงมาเลยนะครับ
ใช่ Cambodia อ่าฮะบินตรงมาทำโดยเฉพาะเลย
ทำโดยเฉพาะเลยนะครับ
<laughs> ใช่
รูปก่อนทำเนี่ย อันนี้ผมขออนุญาตเป็นนี่เลยนะ เพราะว่าไอ้ประวัติเขาเนี่ย จะมีรูปทำก่อนทำจมูกด้วยเดี๋ยวมันจะไม่เห็นกัน
ใช่มีมีก่อนหน้านี้อีกจะดูไหมมีด้วย
มีด้วยเหรออ่ะเดี๋ยวทีมงานเอารูปมาให้ดู
มีค่ะ
เพราะว่าเคสเนี่ย ทำทั้งจมูก
พิเศษเลย
แล้วก็ ยกหางตานะครับ
ใช่ค่ะ
ยกหางตาทำจมูก แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรูปก่อนทำครับ
ใช่แล้ว
ก็คือทำไปเมื่อคืน
ใช่ทำไป
เมื่อคืนทำไปกี่โมงพี่
เอ่อเมื่อคืนน่าจะ
จมูกนะ
จมูกน่าจะตอนประมาณ
โอ้ยจมูกสวยเลย
อือฮึอันนี้ตอนที่ทำแรกๆนะ
นี่คือทำ
ทำเสร็จใหม่ๆ
ทำเสร็จใหม่ๆเลย
ใช่ไม่บวมเลย
ถามเขาหน่อยว่าจมูกชอบจมูกไหม
เออกดចង់សួរថាស្រឡាញ់ត្រង់ទម្រង់ច្រមុះយើងហ៎ ชอบค่ะ
นะแล้วรูปรูปก่อนทำ
นี่ นี่ให้ดูก่อนทำจมูกเลย
พี่ปิดแมสงี้ใครจะไปเห็น
ก็ใช่ไง <laughs> เออได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอารูปตรงนี้ให้
สมัยบันถอดไปยังดอกมา
មុខយើងខ្លីអត់អត់អីហី
អត់ខ្លីទេស្អាតនេះតែធ្វើហើយផង
អឺ អាចឲ្យ វិញមក
อ๋อนี่อันนี้ อันนี้รูปเขาใช่ไหมก่อนทำนะ
ใช่แล้วใช่แล้วก่อนทำ
เจอรูปแล้วเจอรูปแล้ว
ถือให้มา
นี่คือตอนแรกเนี่ยเขาจะมาทำจมูกกับแก้ตาตก
ใช่ ใช่แล้ว
อันนี้นะครับผมขอโทษทีครับมาเตรียมรูปช้าไปหน่อย
ค่ะ ค่ะ
คือผมไม่อยากไปยุ่งกับพวกเอกสารอะไรพวกนี้มากเพราะตอนนี้อยู่ในห้องผ่าตัดแล้วบางที
อ่าฮะอ่าฮะ ใช่แล้วค่ะ
เขาจะใช้ห้องต่อหรือคนไข้เนี่ยเขาจะต้องมีเอฟเฟกต์อะไรต่อนะครับ
เพิ่งทำเสร็จ อือฮึค่ะ
คุณหมอเขาต้องต้องดูรูปนี้เอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการเทียบการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะอ่ะ
นี่นะครับ
หลังทำ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฝากถือหน่อยฝากถือหน่อย
โอเคอ่ะ
อ่า โอ้โห น้องเขานี่
คนละคนเลย
คนละคนเลยสวยเลยโอ้โห
ตอนนี้ ยี่สิบเก้า
เฮ้ยทำไมรูปก่อนทำโทษนะ ดูมีอายุมากเลยอะ
อ่าฮะ ใช่เหมือน
เขาทุกไม่ได้ไม่ได้อยากจะว่าน้องเขานะแต่แบบดูมีอายุนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอ่ะดูลังทำหน่อยสิบหกปี
โอ้โห
<laughs>
คือคนไทยที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะงงว่าทำไมคนไข้ไม่พูด
อือฮึ ค่ะใช่
เพราะเขาเป็นคนกัมพูชา
ใช่แล้วเป็นคนแคนโบเดียพูดไทยไม่ได้พูดอังกฤษก็ได้นิดหน่อย
พูดพูดไทยไม่ได้เลย
ค่ะ
พูดอังกฤษได้นิดหน่อย
ใช่ไม่ได้เลย <laughs> ได้ใช่ค่ะอ่า
อ่า นี่นะครับ เราคงอาจจะคุยอะไรเขามากไม่ได้
ค่ะ ใช่อันนี้ก็ต้องผ่านล่ามค่ะล่ามมาพูดได้
อ่า อ่าพี่คุยกับเขาหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเขาเหงา
โอเคមកយាយកុំឲ្យថាខ្ញុំនិយាយគ្នាតែពីរនាក់មកចឹងស្ដាប់អត់បានអត់អីទេណោះ
អត់អីទេ
โอเคสบายดีสบายมาก
สบายมาก
<laughs> สบายมากเลยค่ะ
หิวข้าวไหมหิวข้าว
เฮลออนเฮลบายออน
អត់អីទេ
ยังค่ะ
ยังไม่หิว
ใช่ใช่
เมื่อยตรงไหนไหม
មានអារម្មណ៍ថារយត្រង់ណាអត់ឬក៏ឈឺ
អត់ទេអត់ទេ
ไม่มีเลยค่ะรู้สึกสบายดีไม่
ไม่เมื่อยเลยเหรอ
អ
เมื่อยเลย
ឺ
เหมือนเพิ่งตื่นนะ ถาม
ใช่เพิ่งตื่นเออ
feel แบบอารมณ์แบบเพิ่งตื่นเช้า
អារម្មណ៍របៀបថាដូចយើងក្រោកពីគេងព្រលឹមឡើងអីអត់
យេ
อ๋อใช่ค่ะเหมือนเพิ่งตื่นตอนเช้าเลย
อืมนี่นะครับโอ้โหหน้าเปลี่ยนเยอะเลยนะเนี่ย
ค่ะประมาณนั้นนะคะ ใช่ค่ะ
ผมเพิ่งมาเห็นรูปก่อนทำเคสเนี่ยผมไม่ได้ดูรูปก่อนทำเลย
ใช่ไหม
ไม่เห็นเพราะว่าเมื่อวานผมกลับก่อน
อ๋อ อ๋อ
เที่ยงคืนผมหลับแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่นะครับ โอ้โห สวยเลยนะครับ
<laughs> ค่ะปิ้งเลย
โอ้โ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อนะ
ใช่
พี่พี่ต้องพี่ต้องจำหน้าเขาได้เพราะพี่มาเขาก่อนตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องถ่ายรูปเอ่อรูปแรกไว้เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้ถ่ายเขาไว้คือถ่ายตอนที่ใส่แมส
อ๋อ อ่ะพี่พี่ถ่ายไว้ก่อนก็ได้อ่ะ
โอเค
อ่ะพี่ลองถ่ายเก็บไว้ก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยคนที่พามาเนี่ยเป็นล่ามนะครับชาวกัมพูชานะครับแล้วก็ พาคนกัมพูชามา ให้เราดูนะครับก็สวยเลยนะครับ แล้วก็คนกัมพูชาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าชอบดูละครไทยด้วยดูดาราไทยด้วยใช่ไหม ฟังฟังผมออกไหม
ថាម៉េចបងអី
ស្ដាប់បានអត់គាត់ សួរថា
ดูเขาเขาดูเขาดูละครไทยไหม
មើលរឿងភាគថៃដែលអត់ហើយចូលចិត្តតារាជនជាតិថៃមួយណា
มีดูดูบ้างไหม
ចិត្តខ្ញុំ ប្រាប់ថ្ងៃមិញ
មាន ម្នាក់ណា
មានកូនហើយតំកែវ
มิวเหรอชอบพี่มิวมิวรั
អឺ
ชอบพี่
ฐา
ชอบพี่มิวนิถา
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อรู้จักรู้จักใช่ไหมไหนเอ่ยชื่ออีกทีหนึ่งชื่ออะไรนะ
รู้ อ่า ឈ្មោះអីគេសុំឈ្មោះភាសាទៀតមើលតារាថៃ
ស្គាល់ទេតែ ម្នាក់ហ្នឹងតំ កែវ
មិញ ខ្ញុំនិយាយ មិញខ្ញុំនិយាយមិញ
មែវមែវ
มิว
อ๋อมิวคือเขาจะออกเป็นเมียว
ใช่ ใช่
อ๋อไม่เขาชื่อมิว
ก็
มิว
មីវ
อ่าคุณมิวนะครับบางคน
มิว ไม่ใช่เมียว
บางคนคนกัมพูชาก็จะเอ่ยมิวอ่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แมวนะครับมิวขอรูปขอรูปหน่อยพี่ขอรูปหน่อย
ไม่ใช่ โอเคได้ค่ะ
นี่นะครับรูปก่อนทำนะครับส่วนชิ้นเนื้อเนี่ย ชิ้นเนื้อเนี่ยเดี๋ยวผมขอได้ถ่ายไปทีหนึ่ง
ได้ค่ะได้ค่ะ
ให้พยาบาลเขาเอาไปเก็บไปเลยครับผม
โอเค
นี่คือชิ้นเนื้อนะครับอันนี้คือจริงๆเขาคีนห้องไปหมดแล้ว
โอ้โห โอ้โห
ผมก็แวะเอามาให้ดูคร่าวๆก่อน
อืมค่ะ
ลองมาตั้งไว้อ่ะประมาณนี้อ่าให้มาดูคร่าวๆก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนี่นะครับ ก้อนเนื้อชิ้นนั้นนะครับ
อือหือ
อ่ะแล้วนี่ก็คือ คุณน้องเขานะครับโอ้โหหน้าเด็กเลยอ่ะคิดว่าตัวเองเด็กไปกี่ปีฝากถามหน่อย
អឺចង់សួរថាគិតថាខ្លួនឯងហ្នឹងបន្ថយអាយុបានប៉ុន្មានឆ្នាំឥឡូវម្ភៃប្រាំបួនឆ្នាំមុនធ្វើបន្ទាប់ពីធ្វើហើយនៅសល់ប៉ុន្មានឆ្នាំដប់ប្រហែល
អឺភ័យស្ដើងអី
អឺ
เขาบอกว่า
ยี่สิบปี
เฮ้ย ลงไปยี่สิบปีเลยเหรอก็เหลือเก้าขวบ
ไม่ไม่
ព្រោះ ដោយសារ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าลดยี่สิบปีเหลือยี่สิบ
อ๋อ อ๋อเหลือ
ចៃ
ปีอ่
នៅ ហើម
อ๋อ
าเพราะว่าตอนนี้คือ
ហ៎នៅ ហើម
เพิ่งทำใหม่เสร็จๆร้อนๆอะไรเงี้ยก็เลย
เพิ่งทำอ๋อแล้วรู้สึกว่าเด็กลงไปสิบปีเหลืออายุยี่สิบ
ใช่เด็กลง ใช่
อ่าให้คนดูดูเองนะครับว่าเหลืออายุยี่สิบหรือเปล่านะครับโอ้แล้วก็คืออัพจมูกใหม่ด้วย
ค่ะ อ่าฮะ ยี่สิบ <laughs> ใช่
จมูกยังสวยเลย
មើល ខ្លួនឯង អត់ដឹងយល់
ใช่ค่ะ อืม
อ่าเดี๋ยวหันหันมองขอดูจมูกหน่อย
เงียตะมือเสมอที
โอ้จมูกนี่สวยเลยครับเนี่ย นี่นะครับเพิ่งทำไปสองอย่างนะครับดึงหน้ากับทำจมูกนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นสูตรที่ก็มีคนมาทำนะบางคนทำตาไปด้วยแต่น้องเขามีตาสองชั้นอยู่แล้ว
อือฮึ ไม่เดี๋ยวมา
ก็ จะทำด้วยเหรอ
จะมาแกอีก
จะทำตาอีกเหรอโอ้โห
ใช่
ให้เขาหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามา
<laughs> อ่ะบายមុខបន្តិចអូខេ
อยากทำตาไหมถามเขาหน่อย
ចង់កែភ្នែកអត់
ហើយដល់ណា
តបកភ្នែកយើង อืมอยากកែតា อีก
ចា
อยากทำตาอีกโอ้โหทำจับ
ใช่
วันไหนจัดจัดทำวันไหนทำวันไหน
น่าจะพรุ่งนี้แหละ
พรุ่งนี้
เอาอีก
พรุ่งนี้ทำอีกเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ
คือผมสรุปให้นะ
<laughs> ค่ะ
วันแรกเนี่ยมาทำจมูก
ใช่
เมื่อวาน
ใช่
เนี่ยคือเพิ่งดึงหน้า Face Lock baby Face Lock เสร็จ
ใช่ ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้จะมาทำตาอีกโอ้โห
ใช่
จัดหนักจัดเต็ม
ใช่
แหมสุดยอดเลยนะครับขออ่านคอมเมนต์หน่อยครับมีคนบอกสวยมากๆบอกเขาหน่อยมีคนชมเขาสวย
เมื่อกี้ សួរ អ មានមានគេទៅសារថាយើងស្អាត
นี่
អរគុណ
ខាងណា
เอ้านี่มีคนเขียนว่าสวยสวยขึ้น
<laughs> เนี่ย
អរគុណ ค่ะ
อ่า
ขอเอ่อน้องเขาขอขอบคุณค่ะฝากบอกด้วยนะคะ
สวยมาก คุณหมอท่านไหนทำค้าสวยมากก็จะเป็นอาทีมแพทย์นะครับแนะนำว่าบอกปัญหามาเดี๋ยวเราจัดคุณหมอให้เลยว่าคุณกังวลตรงไหนอย่างน้องคนนี้ก็ไม่ได้เลือกหมอเนาะ
ค่ะ โอเค ใช่ค่ะ ใช่ไม่ได้เลือกเลยค่ะ
อ่าเขาจะจัดหมอให้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่านี่นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวให้คุณน้องเขาจริงๆเนี่ยเพิ่งตื่นแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวโอ้โหสวยเลยมีคนกัมพูชามาคอมเมนต์ด้วย
<laughs> ไหนอะ
มีคนบอกอ่าชมจากปราจีนหน้า
ធ្វើ អស់ប្រមាណ ដងមិន
หน้าสวยขึ้นมากค่ะ
អា មុំមុំចាហ្នឹងហើយតើតាមកជួបពេទ្យសិនណាឲ្យពេទ្យពិភាក្សាមើលសិនតើយើងត្រូវធ្វើអីខ្លះអីខ្លះចឹងណាចាបើសិនជាតម្លៃតើតាយើងមកនិយាយគ្នាផ្ទាល់តែម្ដងណាចា
พี่พี่
មុំ
พี่พูดพูดอะไรพี่
อ๋อคุณเขาถามว่าราคาเท่าไหร่
อ๋อโอ้ตอบเป็นชุดเลยนะ
ค่ะ ตอบแล้วค่ะ
จริงๆราคาเนี่ย
แนะนำเลยค่ะ
นะราคาเริ่มต้นที่ผมก็ไม่ชัวร์นะเดี๋ยวรอแอดมินมาตอบแต่ว่าใครอยากทำก็เชิญได้ที่ธีรพรเลยนะครับเพราะนี่สวยจริงๆเลย
อ่าฮะใช่ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ถามเขาก่อนว่านี่คือรูปเขาจริงๆหรือเปล่าบอกเขาหน่อย
เออเกิดกดសួរថាឲ្យមើលថាតើរូបហ្នឹងរូបយើងពិតមែនឬក៏អត់
ប៉ិតប៉ិត
อ่าฮะใช่ใช่
เขาบอก
Really?
รูปเขาแน่นอนชัวร์ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นรูปเขาชัวร์ๆเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
นี่นี่นะครับรูปเขาชัวร์ๆเลย
รีวิวรีวิว
อ่านี่นะครับผม
น้องทำว่าเบบี้เหรอทำว่าเด็กลง
อ่านี่นะครับ
ก่อนหน้านี้ข้างหน้าตอนนี้กลายเป็นเบบี้แล้ว
มีบอกเขาหน่อยมีคนชมเขาสวยเยอะมากเลย
เออមានគេទៅសារថាស្អាតច្រើនមែនទែនเดี๋ยวเขาดูนะเดี๋ยวว่าเขาเรา
ខ្មែរយើង ស្រុកគេ
ใช่ ជនជាតិថៃទៅសារថាធ្វើឲ្យស្អាតអ
อืม
ឺ
ฝากฝากบอกเขา
ច្រើនមក
Thank you.
ว่า อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจหน่อยสำหรับคนเขมรที่ดูอยู่อ่าครับคนกัมพูชาได้ดูอยู่
អា គាត់ថា ចង់ឲ្យនិយាយពីភាសាខ្មែរថាផ្ដាំផ្ញើទៅអឺខ្មែរយើងដែលមើលកំពុងតែមើលហ្នឹងណាផ្ញើឲ្យចុចមេដៃហើយសៀផងអូខេនិយាយជា ភាសាខ្មែរ
อ่า
ចង់និយាយម៉េច
ចង់និយាយថា
អឺផ្ដាំទៅចង់និយាយថាប្រជាជនខ្មែរយើងទាំងអស់មើលហើយបើសិនស្អាតចុច share ហើយ like ផង
អូខេ
ចា
เขาบอกว่าอะไรพี่
เออเขาบอกว่าฝากไปเอ่อคนกัมพูชาที่ดูอยู่ถ้าชอบขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
อ่าคนไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ได้ได้หมด
ហឹម
มีคนบอกว่าหน้าเปลี่ยนหน้าเด็กลงจริงๆสวยเยอะมากเลยมาจากกัมพูชาไม่ทราบว่าคลินิกไหนอยู่แถวไหนของเมืองไทยพี่ตอบเป็นภาษากัมพูชาให้หน่อย
<laughs> ใช่ค่ะ អឺអឺ คลินิก ธีรพรហើយនៅម្ដុំคลองសានចាទល់មុខជាមួយនឹងស្ថានីយ៍ផលិត
เจริญนคร
เจริญนคร
อืม
ใช่ไหม
ใช่
โอเค
คือภาษากัมพูชาภาษาไทยจะใกล้ๆกัน
คล้ายๆกัน
อ่าบางคนนี่อยู่อยู่แถวบุรีรัมย์สุรินทร์นี่คือ
ได้เลยใช่ได้เลย
ได้เลย นะ มีคนบอกว่าทำอะไรมาบ้างทำไมหน้าเปลี่ยนแค่นี้ทำจมูกนะครับเมื่อวานนะครับเดี๋ยวจะโชว์รูปหน่อยโชว์รูปหน่อย
ค่ะ อ่ะโอเคลูกอ่ะกันคน
โชว์โชว์โชว์
ហឹម
นั้นโอเค
อ่านี่นะครับคนนี้ทำจมูกไปเมื่อวานนะครับแล้วก็วันนี้มาดึงหน้า
ค่ะ
Face-Lock ไปนะครับ
ค่ะ
เพิ่งเสร็จเมื่อกี้
ហឹម
ใช่
แล้วก็พรุ่งนี้จะมาทำตาสองชั้นต่อ
สดๆใช่ค่ะ
อ่านี่นะครับใครที่อยากจะมาทำแบบนี้
แนะนำ
แนะนำเลยดีของดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดี
ค่ะ ดี ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ
ผมต้องบอกจริงๆว่าถ้าดีเนี่ยผมเชียร์เต็มที่เลยนะครับเพราะว่าดูดูตาตอนแรกนี่
ใช่ใช่ค่ะ อือหือ
โอ้ย
ตกมากเลย
ตาตกมากเลยครับ อันนี้ตอนนี้ครับทำเสร็จเมื่อกี้เลยครับ
happy
happy ครับโอ้โห
ใช่ happy มาก
ตึงเลยครับ
ค่ะ
แหมสุดยอดเลยขอบคุณมากครับ
โอเค อ๋อ
អត់ថា
อ่าเดี๋ยวให้คนไข้พักพักผ่อนก่อน
ได้ค่ะ
ผมไม่รู้ขั้นตอนต่อไปต้องทำไงนะ ต้องไป
เออ น่าจะพักคืนต่อ
เมย์เสร็จแล้ว เมย์ เมย์ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
នៅមុខខ្លួនឯង
ไงต่อ
មានអារម្មណ៍ថាខាងស្ដាំយើងដូចរៀង ទូច ចុះ យល់
ถามถามไม่มา
អាចកែទៀត
เขาถามถามเขาต้องหา
ហ៎
អាចកែ ភ្នែកទៀត
ล่ามละ
មែន
อันนี้อันนี้เขาเริ่มฟื้นแล้วป่ะครับ
កែ តបានកែណាបកភ្នែកពីជាន់ណាទៅទៅគាត់ធ្វើម្ដង សិនចាំ មើលសិន
ถ่ายแล้วทิ้งเลยทิ้งเลย
អ
ถ่ายถ่าย
អាតាមចាំនិយាយនិយាយសិន
ចាំមិន ឆ្ងល់អូយ
ให้เขาดู
គាត់បាន ធ្វើទេ
មិន ឈឺសាច់ទេ
នេះ កាត់យើងចង់
ดูดู ดูดูชิ้นเนื้อยังให้เขาดูชิ้นเนื้อ
នេះ
អូយអត់មើលទេ ខ្លាច
กลัว
ไม่กล้าดู
ไม่กล้าดู กลัวครับคนไข้กลัวครับก็เห็นใจคนไข้นะเขายังเป็นเด็กอยู่
ไม่กล้าดู
คือไม่เด็กนะยี่สิบเก้านะแต่หน้านี่เด็กเลยนะ
ยี่สิบเก้า ใช่ใช่
ហើយ
มีคนบอกว่าอยากเสริมจมูก
មុខក្មេង ហ្មង
ណា
ทำตาทำมาเลยครับอย่ารอครับเสร็จแล้วน้องเมย์
ក៏មុខ អាចរុយ ពេញ
អាហ្នឹងចាំតាមក្រោយមានអីបាក់
อ่ะพี่เขาฟื้นแล้วเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปนั่งรอที่
โอเคเดี๋ยว ចាំนะ
อ่าจะเป็นจุดพักรอต่อ
เจ้าค่ะ
ให้ร่างกายฟื้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเพิ่งเสร็จต้องนอนโรงพยาบาลไหมครับผมบอกไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ
ทำเสร็จแล้วกลับได้เลย
อ่าพี่ลองพูดเป็นภาษากัมพูชาหน่อยว่าทำเสร็จ
អឺ អត់អត់អត់បាច់គេងនៅ clinic ទេណាចាធ្វើឲ្យអាចត្រឡប់ទៅគេងនៅអូតែលវិញបានធម្មតា
อ่าทำเสร็จแล้วไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
ที่นอน
นะครับกลับบ้านได้เลยนะครับนี่คือเรากลับบ้านนะครับ
หรือว่านั่งก็ได้นะคะโอเคแบบว่านั่งดีกว่าเนาะ
อ่านั่งชิวๆอันนี้คือเหมือนปกติเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหสวยจริงๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับใครที่อยากทำนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสวยมากครับ มองกล้องมองกล้องอ่า
មើល កាមេរ៉ាអឺ
เบิงกัมเมล่านะครับผมนี่ภาษากัมพูชาคือ
อ่าฮะ ใช่มือកាមេរ៉ា
เบิงกัมเมรา
มองกล้องใช่
มองกล้องนะครับ
ใช่ค่ะ
สวยสวยภาษากัมพูชาเลย
สะอาด
สะอาดครับนี่ใครใครเห็นเขาว่าน้องคนนี้สวยช่วยพิมพ์เขาว่าสะอาดมาหน่อย
ใช่แล้ว โอเค
อ่า เพราะว่าคำภาษากัมพูชาสะอาดแปลว่าสวยอ่าครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่นะครับ ติดตามพรุ่งนี้ต่อพรุ่งนี้จะทำตาต่อ
ใช่ค่ะ
จัดหนักจัดเต็ม
ใช่ค่ะ
ดึงหน้าตาจมูกโอ้โห
เอาให้ครบกลับไปเนี่ยแฟนต้องจำไม่ได้แน่
เอาให้ครบ แฟนจะไม่ได้เลย
ใช่เพราะว่าเด็กลง
เด็กลงด้วย
ค่ะ
ฉีดปากด้วยไหมอุ้ยแต่ปากก็สวยอยู่แล้ว
ไม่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 ปากไม่ต้องแล้วค่ะปากสวยแล้ว
ปากสวยอยู่แล้วเนาะ ก็คือทำแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วทำเยอะไปจะดูไม่งาม
แค่นี้ก็ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
ค่ะ
นี่นะครับ ขออนุญาตให้ดูเป็นเคสตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
นี่มีคนพิมพ์มาสะอาดแล้วอ่า
อ๋อขอบคุณค่ะ
เนี่ยบอกเขาหน่อยมีคนพิมพ์สะอาด
เออគេសរសេរមកថាស្អាតជាភាសាថៃចា
អរគុ ណ
<laughs>
អរគុណ
Thank you
อ่าขอบคุณครับผม
ใช่
ណា
คนพิมพ์มาเต็มเลยขอบคุณมากครับ
ใช่เยอะมากเลยขอบคุณมากนะคะขอบคุณแทนน้องแทนน้องด้วยใช่ค่ะ
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้น้องเขาเนาะครับผมพรุ่งนี้เราต้องสวยต่อบอกเขาหน่อยพรุ่งนี้เราต้องสวยต่อ
ใช่ ស្អែកត្រូវស្អាតម្ដងទៀតអូខេស៊ូៗ
โอเคสู้บ๊ายบายครับ
<laughs> ค่ะ
Bye bye.
โอเคเรียบร้อย